สวัสดีครับ วันนี้ เเราก็มาอัปเดต ฟังก์ชันของเกมใหม่นะครับ ก็คือ เอ่อเราเพิ่มหมวดของ พวก พี วี พี G-War เข้าไปคือว่าปกติเนี่ย มันก็เกมก็จะเล่นได้อย่างเดียวนะครับ ก็คือเข้ามาก็เล่นเกมได้ปกติ ในตามตามในเรื่องของเกม คราวนี้เราได้ทำแยกขึ้นมาอีกหัวข้อหนึ่ง สามารถเลือกที่จะไป ไปเล่นได้อีก อีกหมวดหนึ่งนะฮะ ซึ่งทำให้ตัวเกมเนี่ยสามารถเล่นได้หลากหลายขึ้นนะฮะ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปแบบทำเซิร์ฟเฉพาะ พี วี พี แยกไปนะฮะ เราสามารถใช้ตัวเกมตัวเดียวเนี่ย เล่นปกติก็ได้ จะ พี วี พี อย่างเดียวก็ได้นะครับอ่าเริ่มเริ่มต้นเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราดู พอเราสร้างตัวละครมาปุ๊บเนี่ยทุกอย่างจะเหมือนเดิมเลยนะฮะ อ่าพอเราเข้าไปปุ๊บเนี่ย ที่เกิดอะไรเหมือนเดิมหมด แต่ว่าพอ มาตรงนี้นะครับ มันจะถามว่าให้เราเนี่ย ต้องการจะเล่นอะไรนะฮะ ถ้าต้องการเล่นในเรื่อง Ragnarok ตามปกติที่เล่นก็เล่นเข้าไปเลยนะครับ แต่ถ้า อาอยาก war ก็มาอันนี้เลยนะฮะเราก็ไป war กันเลยนะครับในโหมดของ war ถ้าเข้ามาในนี้แล้วนะครับ ก็จะแยกขาดเลยจะกลับไปไม่ได้นะครับผมมันก็จะอยู่ในโหมดนี้เลย แต่โหมดเนี้ย มันมีอย่างหนึ่งที่ ไม่ใช่แค่ สู้กันอย่างเดียว แต่มันสามารถนำคะแนน free point กลับไปให้ตัวอื่นที่เล่นในโลกปกติได้ นะครับ free point คืออะไร ก็คืออ่า นี่ครับตัวนี้คือคะแนนฟรีนะฮะสามารถใช้ได้เหมือน cash point เลยนะฮะ นะครับ พอเริ่มมาปุ๊บเนี่ย อันนี้มันยังไม่มีคะแนนให้แลกมันต้องใช้หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยคะแนนเพื่อแลกสิบ free point นะครับเริ่มมาทำยังไง เราก็มาที่ตัวนี้เลยครับ นี่ครับ เป็นตัวเปลี่ยนสายอาชีพนะฮะ เราก็เลือกเลยว่าเราอยากจะเป็นสายอาชีพอะไรเนึกออกไหมครับ เช่นผมเอาอันนี้ มันเป็นคลาส ทานนะครับคลาสสารทาน จะบอกเลยว่า max เท่าไหร่อะไรได้เท่าไหร่อย่างนี้นะครับผม เราก็ดูว่าเราอยากได้สายอาชีพอะไรนะฮะ เราก็ใส่ตัวเลขข้างหลังเนี่ยตัวเลขข้างหลังที่มันมีนะครับผมเอา Royal Guard สี่ศูนย์เจ็ดสามนะครับผม สี่ศูนย์เจ็ดสาม อ่ามันก็เปลี่ยนเป็นอาชีพนี้ละ นะครับ ถ้าไม่พอใจเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้เรื่อยๆนะครับผมเปลี่ยนได้เรื่อยๆเสร็จแล้วเราก็มารับเงินต่อนะครับดูนะครับเงินเงินจะไม่มีนะครับผมเงินตรงนี้จะศูนย์นะครับ เงินศูนย์นะครับ cash point ศูนย์หมดทุกอย่างนะครับผมอ่าโอเคเราก็รับเงินเลย นี่ครับ เงินที่ได้ติดตัวมาคือ อ่าร้อยล้านนะครับผม แล้วก็ อ่า หนึ่งพัน cash point อันนี้เป็นการทดสอบนะครับผมอาจจะ fix ไว้แค่สิบล้านก็ได้นะครับผมให้มัน ไม่เกินไปนะครับได้เงินมาแล้วทำอะไร เรามาที่ตัวนี้เลยนะครับผมตัวนี้เป็นตัวที่จะขายของทุกอย่างในเกมนะครับ อ่าเช่นการ์ดเนี่ย ก็จะแยกทุกอย่างให้เป็นระเบียบเลยนะครับผม แยกตาม monster ก็ได้ครับ monster ปกติ mini boss อะไรพวกนี้ครับผมนะฮะ มันก็แยก อ่า monster ปกติก็แยกตามอ่าลำดับตัวหนังสือด้วยนะนะฮะนี่ครับผม มันก็จะแยกให้ นี่ครับ ส่วนพวกอาวุธนะฮะมันก็แยกให้อีก ทางเราแยกให้ละเอียดนะครับผมจะเล่นสะดวกสะดวก ดาบนะฮะจะแยกเป็นมือเดียวสองมือ เนี่ยครับ แยกให้หมดเลย ทุกอย่างมีกี่ประเภทเราแยกให้หมดเลยนะครับผม นี่ครับ ไม่ว่าจะมีมือเดียวสองมือแยกให้หมดแยกให้ทุกอย่างนะครับ ผ้าคลุมเนี่ยครับ คราวนี้เมื่อเรา เซตตัวเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็พร้อมที่จะไปไปแข่งละอ่า ตัวนี้ ก็มาคุยที่ตัวนี้เลยนะครับผม เป็นลานประลอง โอเค คราวนี้เดี๋ยวเรามา ไปอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่าที่ตัว จี เอ็ม นะครับตัวทดสอบ ดูซิว่าจะได้คะแนนมายังไงนะครับผม ถ้าของ จี เอ็ม จะสามารถตั้งหมวดตรงนี้ได้ว่าจะเป็น พี วี พี จี วี จี นะครับผม ผู้เล่นทั่วไปจะไม่เห็นจะเห็นแค่ลานประลองอันเดียวนะครับจะเซตให้เป็นอะไรก็มาเซตด้วย จี เอ็ม นะครับ เราเข้าไป เนี่ยครับ อ่าพอชนะแล้วครับจะได้ คะแนนมาละ เนี่ยครับ ก็สู้ไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะครับผมอ่า สมมตินี้สู้เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ครับ เมื่อเราได้คะแนนมาเราก็มาแลกกับตัวนี้เลยนะครับผม เนี่ยครับ ตอนนี้เรามียังมีไม่ถึงนะครับคะแนนไม่ถึงมีแค่หนึ่งนะฮะดู free point ตรงนี้ไว้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามัน นะครับ item รหัสนี่นะครับ ตอนนี้เราก็แลกมาครบหนึ่งร้อยนะครับครบหนึ่งร้อยแล้ว เราก็มาแลกกับตัวนี้เลยนะมันจะบอกว่าหนึ่งร้อยคะแนนเท่ากับสิบ free free cash นะครับ จะถูกถูกหักทันทีเลยหนึ่งร้อยอ่าจะแลกหรือไม่แลกแลกไปเลยนะครับ โดนหักไปแล้วฮะ นี้ free point แล้วมีสี่สิบแล้ว คะแนน free point เนี่ยนะครับมันจะตามไปถึง ตัวละครทั้งหมดใน ไอ ดี นี้ ถ้าอีกตัวหนึ่งเล่นในโหมดโลกปกติ มันก็จะได้ free point นี้ไปใช้ด้วยนะครับผม ทำให้ตัวเกมนี้สามารถเล่นได้หลากหลายขึ้นนะฮะ ไม่ใช่ว่าจะมามามา พี วี พี มาว่าอย่างเดียวแต่มันก็ได้ผล ต่อเนื่องกลับไป ในตัวที่เล่นปกติด้วยนะครับผม ยังไงก็ เดี๋ยวจะ ลงรายละเอียดในการอัปเดตอีกทีนะครับผม อขอบคุณมากครับ